สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ที่ผมทำคลิปนี้เนี่ยเพราะว่าผมอ่ะเพิ่งทำเรื่องกรดไหลย้อนกับ น้ำมันปลาไปครับผม ว่าคนเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยกินได้หรือเปล่า แล้วก็ไหนๆก็แบบหาข้อมูลแล้ว ผมเจอประโยชน์เกี่ยวกับน้ำมันปลาเยอะแยะเลย ก็เลยอยากทำแยกออกมา เจ็ด ข้อนะครับผมว่า ประโยชน์ของน้ำมันปลาเนี่ยมีอะไรบ้าง อ่ะคลิปนี้ก็สั้นๆเร็วๆเนาะหนึ่ง ช่วยบำรุงสมองและก็พัฒนาการของสมองได้ เพราะว่ามีกรดไขมันโอเมก้า สาม อยู่ครับ ข้อสองนะครับผมช่วยบรรเทาอาการโรคซึมเศร้าได้ เพราะว่าน้ำปลาน้ำมันปลาเนี่ยมีส่วนช่วยบำรุงสมอง ซึ่งสามารถทำให้เราอ่ะใจเย็นลงได้ครับผม ข้อสามนะครับ ป้องกันโรคตับแข็งได้ เพราะจะทำให้ระบบตับอ่ะทำงานดีขึ้นอ่าประโยชน์ข้อที่สี่นะครับผมลดอาการปวดข้อได้ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุหรือว่านักกีฬานะครับผมที่แบบวิ่งบ่อยๆ หรือว่ากระโดดบ่อยๆ ก้มบ่อยๆ จริงๆก็เหมาะกับทุกคนเลยแหละครับผม ประโยชน์ข้อที่ห้านะครับผมทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ข้อที่หก ลดการอักเสบเรื้อรังได้ เช่นการอักเสบที่มาจากโรคเบาหวานหรือว่าโรคอ้วนนะครับผม ข้อเจ็ดข้อสุดท้ายละ น้ำมันปลาเนี่ยสามารถชะลอการเกิดโรคกระดูกพรุนในอนาคตได้นะครับผมอืม โรคกระดูกพรุนนี่ผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมก็คิดว่าน่าไม่ใช่ไม่แน่ใจ คือมันเป็นข้อเท็จจริงแล้วแหละว่าน้ำมันปลาเนี่ยสามารถช่วยชะลอการเกิดโรคกระดูกโรคกระดูกพรุนได้ แต่ว่าผมก็คิดว่าการกินนมก็ช่วยได้เหมือนกันนะผมก็ว่าทำให้กระดูกแข็งแรงอืม ก็ที่ผมพูดมาเนี่ยมีแหล่งอ้างอิงนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมทำคลิปกับเกี่ยวกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลยก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ